จากกรณีที่มันมีงูเหลือมเข้าส้วมฮะ แล้วก็มีคนแชร์วิธีกำจัดโดยการเทน้ำมันก๊าซลงไปเนี่ย
ฮะ
มันสามารถช่วยได้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับกรณีที่มีงูเหลือมมาโผล่ที่โถส้วมเนี่ยครับ
ครับ
มันไม่ใช่กรณีที่เกิดกันง่ายๆแล้วก็มันต้องเป็นความผิดพลาดของเรื่องท่อระบายน้ำนะครับว่ามีการมีมีท่อที่อาจจะมีการแตกซึมอะไรก็ตามแล้วก็งูสามารถมุดเข้ามาในท่อได้แต่นี้ถ้าสุขภัณฑ์ทั่วไปตามบ้านทั่วไปเฉพาะบ้านสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดสภาวะนั้นนะครับก่อเกิดเป็นเรื่องที่ระบบปิดนะครับไม่ควรจะมีงูเข้าไปได้ครับทีนี้มาดูตรงเรื่องน้ำมันก๊าซนี่สิครับ
ครับผม ครับ อืม ครับ
ก็เป็นความเชื่อค่อนข้างนานครับก็คือเราจะเห็นคนแชร์เยอะเลยว่าถ้าป้องกันไม่ให้งูเข้าบ้านเอาน้ำมันก๊าซราดแถวบ้านหรือว่าชุบสำลีหรือชุบผ้าก็ได้ก็จะมี
ทาไว้อะ ครับ
อย่างนี้เยอะมากทั้งฝรั่งก็เชื่ออย่างนั้นครับแต่ว่าหลังจากการที่เอาทดสอบนะครับแล้วก็มีการปรึกษาไปทางทางด้านทางสถานสวภานะครับ
ครับ
ที่ดูแลเรื่องงูเนี่ยครับคำตอบชัดเจนครับว่าจริงๆแล้วงูมันไม่ได้กลัวน้ำมันก๊าซอย่างที่เราเชื่อกันครับ
อ้าว
จริงแล้วก็คนความเชื่อเท่านั้นเองครับ
บางคนบอกว่าใช้ปูนขาว ซึ่งบางทีมีปูนขาวไล่งูก็มี
อ่า ครับ
อันนี้มันพอช่วยได้ไหมฮะ
คือ ครับคือกรณีน้ำมันก๊าซเนี่ยผมว่าน่าสนใจเพราะว่าก็มีคนเชื่อกันเยอะแล้วก็อย่างที่กรณีเนี้ยว่าเอาน้ำมันก๊าซไปใส่ในในโถส้วมเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่ทำให้โถส้วมเสียอะไรนะครับแล้วก็มีคนใช้ในการที่ดับกลิ่นอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แต่ว่าความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการไล่งูอย่างที่ผมเกริ่นคือคือคนเชื่อกันเยอะแต่ทางคุณหมอก็บอกไม่จริงตัวปูนขาวเนี่ยผมเคยลองเองเลยนะผมเคยลองมามาโรยแล้วก็ลองให้งู
งูหนีเลย
มันมาเลื้อยมันก็เลื้อยผ่านสบายมากเลยครับไม่รู้จะกลัวอะไรเลยครับ
แหม่ จังหวะดีนะฮะ ขอบคุณมากครับอาจารย์ฮะ <laughs>
แม้แม้แต่มะนาวอะไรเงี้ยครับมะนาวที่เขาบอกว่าไปเอาไปมะนาวไปให้งูมันต้องกลัวแน่ๆเลยมันก็ไม่กลัวครับคุณหมอสัตวแพทย์ที่สถานสวภาบอกว่าพบว่าไม่ว่าจะลองวิธีไหนใช้สมุนไพรอะไรที่เราเชื่อเชื่อกันก็ไม่สามารถจะจะไล่งูได้สักอย่างเลยครับ
อ่ะโอเค ตอนนี้คือเคลียร์แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซหรือว่าปูนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทำไปมันก็บางทีงูเขาก็ไม่ได้กลัวหรอกเพราะเขาอาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดกลับมาที่น้ำมันก๊าซฮะถ้าเกิดเราหยอดไปเพื่อความสบายใจในส้วมเนี่ยส้วมเราเองจะมีปัญหามีอันตรายไหมฮะมันจะระเบิดตุ้มตามขึ้นมาไหมครับ
ใช่ครับ ครับ เนี่ยครับ ครับคือก็จะเห็นว่าบางคนก็เชื่อเรื่องเกี่ยวกับถ้าน้ำอ่าในโถส้วมเรามีกลิ่นเหม็น
ครับ
เอาน้ำมันก๊าซใส่ไปแล้วช่วยให้หายกลิ่นเหม็นได้ซึ่งผมก็ไม่เคยลองนะครับแต่ว่าเราจะต้องคิดก่อนว่าน้ำมันก๊าซก็คือเชื้อเพลิงนะครับเราใส่ลงไปเนี่ยมันก็ลอยน้ำอยู่แล้วก็เป็นไอระเหยได้ปกติคงจะไม่มีปัญหาเรื่องระเบิดตูมตามอะไรแต่ว่าหลายคนที่ติดนิสัยชอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำ
อืม <chuckles> ครับ อ๋อ
เข้าส้วมสบายๆแล้วสูบบุหรี่ไปด้วยเนี่ยครับตรงนี้อันตรายเพราะว่ามันก็มีมันมีเคสมาก่อนหน้านี้แล้วที่ว่าพวกแก๊สในห้องน้ำเช่นแก๊สมีเทนเนี่ยมันรั่วซึมขึ้นมาจากข้างล่างแล้วก็ระเบิดได้เพราะว่าสูบบุหรี่แล้วเรามีน้ำมันก๊าซก็ไปช่วยอีกก็เป็นเป็นเชื้อเพลิงอีกนะครับ
ครับ อืม ครับผม
นั้นโดยรวมๆแล้วจริงๆก็คือไม่ได้แนะนำครับมันอาจจะใส่ลงไปแล้วทำให้เกิดความเสียหายให้กับตัวถังเกลือด้วยซ้ำเพราะว่าถังเกลือเองเนี่ยก็เป็นที่รวมของจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยปฏิกูลนะครับ
อ
เราใส่น้ำมันืเข้าไปหรือบางคนบอกให้ใส่โซดาไฟลงไปเนี่ยก็คือไปทำลายระบบของจุลินทรีย์เขานะครับมันก็อาจจะทำให้การย่อยไม่ดีขึ้นอีกด้วยซ้ำนั้นโดยรวมๆก็คือสรุปว่าไม่ควรใช้แล้วครับที่ว่า
ม โอ้โห เอ๊ะถ้าอย่างนี้เราจะมีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ยังไงได้ได้บ้างไหมฮะว่าเราจะใช้น้ำยาตัวเนี้ยหยอดลงไปเพื่อที่ว่าสัตว์ร้ายมันจะไม่ขึ้นมาเพราะบางทีมันมันไม่สบายใจฮะอาจารย์นะถ้าเกิดนั่งไปปุ๊บ เราอยากจะปล่อยเต็มๆเราอยากจะมีความสุขกับมัน
คือจริงๆกรณีของที่บอกว่าไปเจองูในห้องน้ำมันมีสองอย่างนะครับมันมีอย่างที่เราบอกว่ามันมาตามท่อระบายน้ำที่มันมีการแตกซึมต่างๆแล้วก็ไม่ได้ทำระบบที่มีตะแกรงกรองให้ดีมันก็เลยขึ้นมาที่ที่โถส้วมได้แต่อีกอย่างคือมันก็เข้ามาทางประตูบ้านนั่นแหละครับคือบางทีห้องน้ำอยู่ด้านนอกอาคารแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้หรือมีช่องแล้วมันมุดเข้ามาได้มันก็เข้ามาอยู่ในนั้นเพราะมันมีน้ำงูมันก็ชอบอยู่ในน้ำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราต้องระวังหมดเช่นเราเข้าห้องน้ำเราก็ปิดประตูให้ดี
ครับ อ๋อ อืม ครับ
ดูว่ามันมีรอยรั่วต่างๆที่มันจะเข้ามาได้ไหมแล้วก็มาตรวจเช็คเรื่องระบบของห้องท่อระบายน้ำห้องน้ำเราบ้านเราเป็นบ้านเก่าแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่เป็นไปได้เรื่องท่อพวกนี้ว่าจะมีรอยแตกต่างๆแล้วก็ง่ายมากครับให้ให้ช่างเอาช่วยเอาตะแกรงมาปิดครับเพื่อกันงูได้ครับ
อืม อ่ะ อย่างแรกคือเบื้องต้นก็คือว่าเอาตะแกรงมาปิดก่อนละกัน แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซหรือว่าปูนขาวเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าอยากใช้เพื่อความสบายใจก็ใช้ได้ แต่ก็
ลองดูครับ
ทางวิทยาศาสตร์คือไม่แนะนำ
ครับผมลองดูครับนะคือคือคือผม คือผมคิดง่ายๆเออจริงๆเราก็เคยมีกรณีที่บอกว่าคนเปิดฝากระโปรงรถยนต์มาแล้วก็เจอว่างูมันอยู่ในฝากระโปรงรถยนต์
ฮะ
ใช่ไหมครับงั้นถ้าเกิดงูมันกลัวน้ำมันจริงมันก็คงอยู่อย่างนั้นไม่ได้ตั้งแต่แรกเชื่อเรื่องบอกว่างูกลัวกลิ่นน้ำมันก็คงจะไม่จริงซะแล้วแหละเพราะมันก็ยังอยู่ได้สบายเลย
ทีนี้อีกหน่อยเข้าห้องน้องห้องน้ำก็ต้องระมัดระวังนอกจากระวังท่อด้านล่างแล้วก็ต้องมีการกดชักโครกเช็คเช็คความชัวร์ก่อนนี้ช่วยได้ไหมฮะเช็คความชัวร์สักรอบ
ครับ ก็จริงๆก็พอจะช่วยได้ครับคือการกดลงไปก็เป็นการเช็คว่าน้ำมันตันหรือเปล่าใช่ไหมครับที่มีงูหรือมีมีสัตว์ร้ายหรืออะไรก็ตามไปอยู่เนี่ยมันก็จะต้องอุดตันให้น้ำลงยากมันก็เป็นเป็นตัวบอกเหมือนกันครับแต่ว่า
ครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็เคลียร์แล้วนะฮะว่าน้ำมันก๊าซกับปูนขาวนี่ไม่ได้ช่วยอะไร
ครับผมครับ
โอเควันนี้ผมรบกวนอาจารย์เจษฎาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ดีครับ สวัสดีครับ